นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะครับก็
ไปที่วัดช้างให้เลยตรงเลย
ไปวัดไปไปที่วัดช้างให้พระองค์นี้เนี่ยหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำเนี่ยมากี่บาทครับเจ๊
ยี่สิบบาท
สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมเช่นกัน คังปากน้ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านคังปากน้ำที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงกว่านะครับเป็นวันศุกร์นะครับก็เลยวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้นัดเจกกับพี่ท่านหนึ่งนะครับมาที่ร้านนะครับพอดีนี่เลยเจกกับพี่ท่านนี้เนี่ยส่งรูปหลวงปู่ทวด นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะครับก็เมื่อกี้เนี่ยได้มีโอกาสได้ดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็ต่อรองราคาอ่ะนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาส จบกับเจกไปที่ สี่หมื่น บาทนะครับองค์เดียวแต่ที่อัดคลิปในวันนี้เนี่ยมี
ทำไม
มีเคสพิเศษนิดนึงนะครับก็คือเจกเนี่ยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสุทิน ชื่อเล่นก็ชื่อเนี่ยเบ้
เรียกว่าเจกเบสดีกว่า
ครับครับครับใครๆก็เรียกเจ๊เบ้
นะครับ เจกเบสเนี่ยนะครับได้มีโอกาสนี่ครับเช่ามาเช่าหลุมทั่วนี้ได้มาอย่างไงครับเจกเล่าเลย
อ่าไล่มาตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบห้านี่แหละนะ
ครับ
อ่าสามคนนี่เป็นเซลแมนด้วยกันนะอีกสองคนนี่อายุมากกว่าผมไปที่วัดช้างให้เลยตรงเลย
ไปวัดไปไปที่วัดช้างให้
ไปที่วัดช้างให้เลยตรงเลยจากวันช้างนะเพราะว่าไปที่ห้างช้างให้จะมา จากหาดใหญ่ เที่ยวรถไฟหกโมงหกอกสีเสียงแรงหกโมงไปถึงวัดช้างให้ประมาณประมาณชั่วโมงกว่านิดหน่อย
อืม
สามคนไปไปไหว้พระตอนนี้ตอนนี้ฮะไปไหว้พระเสร็จเลยขอเช่าพระอ่า
ครับ อ๋อ
ตั้งใจจะไปเช่าพระหลวงปู่ทวด
ที่วัดช้างให้เลย
ครับครับที่วัด
ลงรถไฟไปตรงมุ่งหน้าไปตรงนั้นเลย
รถไฟ มุ่งหน้าตรงนั้นวัดมันอยู่ข้างขวามือนี่ครับตรงนั้นเป็นมีสถานีรถไฟนี่ครับ
อ๋อ
หลวงปู่ทวด สื่อสารมันอยู่ข้างซ้าย
ครับ
วัดมันอยู่ทางขวา
อ่าฮะ
อ่ารถไฟอะไรขบวนทุกต้องนะขบวนทุกคันนะก่อนที่จะถึงวัดนั้นนะต้องชักปีปีปีสามสี่ครั้ง
อ๋อเหมือนทำความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามความข่าวโลก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ จากหาดใหญ่ไปยะลามันต้องผ่านวันนี้นะเราผ่านที่ทางคงต้องยกมือไหว้หลวงปู่หลวงพ่อ
ครับ
ยกทางมาเดี๋ยวยกใจหลวงปู่ขอให้ลูกช้างอยู่เดินทางปลอดภัย
อ่าฮะ
นะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อืม
หนึ่งนี่ความปลอดภัย
ครับ
อ่าผมอ่าผมบอกท่านว่าหนึ่งขอให้ลูกช้างเราความปลอดภัยสองขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสามขอให้ลูกค้าเมตตาสั่งของเยอะๆ
อ๋อเพราะเจกเป็นเซลล์
แค่นี้นะครับ เป็นเซลล์
อ่าแล้วแล้วแล้วตอนนั้นหลวงปู่ทวดดังไหมเจกครับตอนตอนตอนนั้นที่ไปวัดหลวงปู่ทวดดังไหม
อะไรครับ หลวงพ่อและดูว่าลางลางลางโอ้โหสมัยก่อนนะครับ หลวงปู่ทวดนี่นะล้างอยู่เลยนะครับล้างแกไม่ถึงถึงพระธรรม
คนนับถือเยอะ
นับถือเยอะ
อ่าแล้วตอนนั้นตอนนั้นไปทำบุญเช่าพระองค์นี้เนี่ยหลวงทวดปั๊มซ้ำเนี่ยมากี่บาทครับเจ๊
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
คนหนึ่งทำบุญยี่สิบบาททำบุญยี่สิบบาทครับอ๋อผมก็จะบอกว่าทำไมไม่ขอเยอะๆอะไรโอ้ยเราเป็นเราไม่ใช่ว่าขอมาเช่าให้คนอื่นนี่
โอ้โห เออ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมล่ะแล้วแต่คนที่เขานับถือ
ครับ ใช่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 ตอนนั้นเนี่ยมันยังบอกตรงว่าไม่มีมูลค่าอะไรหรอก
ใช่ไหมใช่ ครับครับ
แต่เหมือนทำบุญพระใหม่สมัยนี้แหละใช่ไหมเจก
ครับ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 
ก็ความรู้สึกว่าได้ได้
มันไม่เหมือนว่าสมัยนี้ว่า
เช่าไว้เพื่อป้องกันตัว
อ่า
ไม่เหมือนว่าสมัยนี้ว่าที่ดังมากเลยครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดไปที่ไหนดูเอกสารอะไรอย่างนี้มันดังมากครับครับครับอย่างนี้
ดังมากใช่ไหมสมัยนั้น แล้วแล้วเจกก็ไปนี่เลยไปทำทองมาด้วย
ทำทองทำทองทำที่โคเซ็งเองร้านเก่ายังไม่มีเปิดสาขาเลย แต่ลองคิดดูกี่ปี
โอ้โห
นะครับ
ทำที่โฮเซ้งเฮง
อ่าโคเซ็งเองตรงข้ามอ่ะทุกวันนี้อ่ะ
เออตอนตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยเจกที่ทำเนี่ยทองบาทเท่าไหร่
จำไม่ได้ไอ้เรื่องจำได้ว่าสององค์นี้เป็นร้อย
เออ อ๋อ
เลี่ยมองค์นี้ด้วยนะครับนั่นน่ะ
อ๋อเลี่ยมองค์นี้นี่
อ่า
เจกเลี่ยมสององค์นี้เนี่ย
เป็นร้อย
แปดร้อยบาท
เป็นร้อยบาท
ในตอนนั้นทองจำจำบาทละเท่าไหร่ไม่ได้แต่ว่าที่เรารู้เนี่ยเลี่ยมสององค์นี้เนี่ยแปดร้อยบาท
จำจำไม่ได้ครับครับ ครับครับครับ
ที่โฮเซงเฮง
ครับครับจังหวัด
เออเอออยากอยากถามหน่อยว่าที่ห้อยหลวงปู่ทวดเนี่ย
อ่า องค์นี้
เออมีมีประสบการณ์อะไรไหมเจก
ไม่จบ อ่าฮะ
หลวงปู่ทวดเนี่ยตอนที่ห้อยเคยแบบเคยขอหรือเคยแบบมีประสบการณ์
ก็ผมเองว่าคนประสบการณ์เขาบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อทวดนี่ดีนะนี่ไอ้เรื่องรถนี่สำคัญที่สุดนะ
อ่า
นะเรื่องรถนี่เราเดินทางไปไหนไปไกลมาไกลนี่
นี่อันตราย
อ่าไม่อันตราย
นี่เออไม่
อ่าหลวงปู่อ่าอ่าหลวงปู่หลวงพ่อนี่มันคุ้มครองเราสบาย
นี่อันตรายเออพระเนี่ยเออใช่ เออใช่ใช่
ผมเคยเป็นเซลล์มาตั้งหลายสิบปีนะ
อืม
อันตรายอันตรายอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
นั่งรถตู้
อืม
รถตู้ รู้สึกว่า กี่ปีแล้วก็จำไม่ได้
นานมาก
จำได้ไหมไปไหนเจกตอนนั้น <laughs> นานมากนะเนี่ย
จำไม่ได้ จากจังหวัดชุมพรเข้าจังหวัดระนอง
อ๋อ
ระยะทางระยะทางนั่งตู้นั่งรถตู้ทุกวันนี้นะที่นั่งกับสิบสองคนนี่นะทั้งคนขับนี่นะนั่งรถสิบสองคนนี่นะครับนะฮะจากจังหวัดทางจังหวัดชุมพรเข้าจังหวัดระนองระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ครับนะฮะใกล้จะถึงจังหวัดระนองแล้วก็ประมาณสิบกว่าไม่ถึงที่ไม่ถึงที่สิบกิโลนะ
อ่าครับ
รถเนี่ย ของเยอะสายนี้นะจังหวัดระนองนะครับหมายถึงว่าจังหวัดชุมพรเข้าจังหวัดระนองนะของเยอะ อ่าต้องพึ่งเขามาพึ่งเขาเขาก็ไม่สูงอ่ะต้อง
อืม
ต้องต้องต้องของมันเยอะ
อืมครับ
นะตอนนั้นโค้งมานี่
โค้ง
รถกับรถตู้เนี่ยชนกัน
อ่า
อ่าอ่าผมนั่ง หมายถึงว่าคนต้องขับคนขับนั่งอยู่ตรงนี้คนขับอยู่ตรงนี้
ครับ
นะฮะแล้วข้างหลังนี่มีมีมีผู้โดยสารนั่งคนนะ
เป็นรถตู้ใช่ไหมเจก
นะ เป็นรถตู้นะแล้วผมก็อยู่
รถทัวร์สมัยก่อน
อ๋อรถทัวร์
รถรถตู้รถตู้รถตู้
รถตู้รถตู้
ตู้รถตู้ตู้
รถตู้รถ รถตู้ที่รถตู้เรานะคนขับนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
คนที่ก็มีคนนั่งคนขับก็นั่งอยู่ตรงนี้คนหลังก็มีคนนั่งผมก็นั่งตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
รถตู้ข้ามมาชนมานะดีว่ารถรถมันไม่คว่ำนะ
อืม
ข้างหลังมันมีหมดเลย
ครับพูดเสียงดังหน่อย
คนนี้นะครับ ขาหักเลย ผมอยู่นั่งข้างๆไม่เป็นไร
อ๋อ คนที่นั่งข้างๆเจกอะขาหัก
อ่า
ในรถตู้ด้วยกันเนี่ย
อ่า ไอ้ไอ้ไอ้คนขับนี่นะครับมันก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันบาดเจ็บอะไรหน่อยนี่นะนะ
อืม
นะตัวนี้ขาหักเลย
คนนั่งข้างหลังคนขับขาหัก
ขาขวาคนนี้เขากันนะครับคนนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็อยู่ข้างๆกับคนที่ขาหักผมรู้สึกไม่เป็นไร นะ
เจกเป็นไรไหมตอนนั้น
อ่า
เป็นแบบมีแผลอะไรไหม
อ่า
ไม่มีอะไร
ไม่
มีมีมีแผลนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าไม่มีอะไรแบบร้ายแรง
มือไม้มีนิดหน่อย อ่าไม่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 
ไม่ร้ายแรงแต่ข้างๆขาหัก
ครับ ครับครับครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนเหมือน
ไม่
ตอนนั้นก็ดังเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ทวดท่านดังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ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 แล้ว กี่ปีแล้วผมก็ไม่ได้ก็หลายปีแล้วอย่างนี้นะครับมันหลังแล้วมันก็หลังแล้ว
เออ เออแล้วเจกเจกก็ห้อยตั้งแต่ทำทองปุ๊บก็ห้อยเลย
ครับ
อ่า
ต้องต้องนักกันรู้สึกว่าต้องเป็นอาทิตย์
อ๋อ
ทองนี่ต้องเป็นอาทิตย์ถึงจะได้นะ
อ๋อ แล้วก็ห้อยตั้งแต่นั้นมาเลย
ครับครับเพราะให้ผมออกจากบ้านทุกวันนี้นะครับพอออกจากบ้าน ผมไปต่างจังหวัดกลับมาแล้วมีเวลาผมออกจากบ้านหรือว่าเข้าบริษัทแล้วออกจากบ้านผมต้องแฝง
ต้องแขวนทุกวัน
ต้องแฝง ครับที่บ้านผมก็มีห้องห้องผ้าเช้าเช้าผมก็สวดมนต์นะ
อ่า อ๋
ตอนตอนวันที่ว่าจะออกจากบ้านจะ
อ
แฝงหลวงพ่อทวดสามสี่องค์นี่แหละครับผมก็ต้องขอต้องขออนุญาตผมผมจะไปธุระ
อืม ครับ
ขอให้ออกจากบ้านเดินทางปลอดภัย
อ่า
นะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ในความเชื่อของเราด้วยอะไรจะได้ลงเขาเรียกว่าสบายใจด้วยใช่ไหมเจ๊
ครับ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  ครับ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 อย่างนี้นะครับแฝงตลอดเลย
เออ อันนี้ต้องใช้วิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นะครับ
แต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับครับนะครับ
แสดงว่าเจกนี่เป็นคนเรียกว่าธรรมะธรรมโมนะ
ครับครับธรรมะธรรมโมเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยผมนับถือ
นับถือ
อ่าไม่ก็ว่าพระไทยพระจีนคนนับถือครับ
อืม ก็ก็ได้ได้ก็เวลาอัดคลิปนี้ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ถึงประวัติว่าเฮ้ยคนอย่างผมคนรุ่นรุ่นเรียกว่ารุ่นหลัง
ครับผม
จะเออน่าจะรุ่นหลานของของเจกแล้วอะเจกตอนนี้อายุเก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ
เก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบก็ยังเก้าสิบเอ็ดแข็งแรงมากๆนะครับ
ยังครับ
ซึ่งที่ผมเนี่ยผมก็พอจบราคาพระปุ๊บตามจริงเนี่ยพระอาจจะไม่ได้โอ้โหเป็นหลักแสนหลักล้าน แต่ว่าที่ถ่ายคลิปเพราะว่า บางทีเนี่ยเงินมันซื้อประวัติแบบนี้โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ประวัติที่ได้โอ้โหได้สัมผัสได้ได้รู้ว่าเฮ้ยคนที่ไปทันตอนที่ทำบุญจากวัดช้างให้เป็นยังไงบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงและประสบการณ์ที่ห้อยมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าสามคนนี้
ต้องมีหกสิบปี
ครับ สามคนนี้เป็นเสียงเพลงนะครับตอนนั้นที่สามคนนี้ตั้งใจจะไปขอพระนี่นะก็รู้สึกว่ามัน หลวงปู่ทวดนี่มันดังนะนะ นะจะตั้งใจจะไปขอ
ครับ ครับ
นะฮะ เออถามลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าพาไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วตอนนี้มันรู้สึกว่ามันผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นรู้สึกว่ามันนานแล้วนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าผมยังไม่มีองค์พระไหนที่มาแฝงคอคุ้มครองผมได้เลยนะครับบอกว่าเอ้าไปก็ไปอย่างนี้ดีเว้ยเราเป็นเซลแมนขึ้นรถลงเรือบ่อยกันออกไปเดินทางกันบ่อยต้องเอาต้องเอาผ้าอะไรหลวงปู่ลังๆอย่างนี้มาคุ้มครองอย่างนี้มันจะดี
อืม อ่า อ่าอ่า ครับ อ่า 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 อ๋อ
ใจแข็งผมคิดเป็นแบบนี้
คือคือตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่มีพระห้อยแขวนห้อยแขวนคอก็เลยอยากไปได้จากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หน่อยสิ
ครับครับครับไม่มี ครับครับ
เผื่อจะได้มีเอามาขึ้นคอ
ครับครับครับ
โอ้โห ก็ถือว่า เป็นความตั้งใจนะตอนนั้นเลย
ครับครับ
ที่จะไปเช่าทำบุญมาจากวัด ยี่สิบ บาทนะครับ
นี่คือข่าวผมก็บอกตรงๆเลย
ก็ โอ้โห
มันมันนะ
ถ้า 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 ถ้าเอาไปว่า ถ้า สมัยนั้นเนี่ย รู้ว่าสมัยนี้เนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย เช่าเยอะกว่านี้ไหมเจก <laughs> เออแซวเจกนะครับ ก็ไม่มีใครรู้หรอก สมัยนั้นไม่มีราคาเลยหรอกครับ
ใครรู้ครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครรู้ว่าสมัยนี้จะเป็นหลักแสน หลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็
ขอโทษครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าได้ฟังประสบการณ์ แล้วก็ได้ฟังถึงเรื่องราวในสมัยก่อนที่สัมผัส
นี่แหละ ที่เล่าให้เลย
ได้ยากมากเลย
ความจริงทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ แน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับ เพราะว่า ก็โอ้โหรุ่นเจกนี่บอกตรงว่าทุกวันนี้นี่หาได้ยากแล้ว
ไม่เหลือแล้วครับสุดรุ่นสุดท้าย
แล้ว เรียกเรียกเรียกได้ว่านี่เจกนี่ โอ้โห เดินมาแบบเดินป๋อเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับขอโทษครับ
คือแบบแข็งแรงมาก
ลูกอายุมากแล้วครับเสียไปหมดแล้วครับ
ใช่อ่ะอ่ะ
เสียหมด
อ่ะ พูดจริงๆ
เสียหมดเสีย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 
ส่วนใหญ่นี่เสียหมดแล้วเก้าสิบ กว่า เก้าสิบโอ้โห
เสียหมด
นี่นี่
มีเดี๋ยวนี้เซลล์ก็บริษัท
ป้าจะขออยู่อีกกี่ปี
นะ
ขออยู่บนโลกนี้อีกกี่ปี
โอ้ อย่างนี้เป็นร้อย
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่
ถ้าแข็งแรงเก้าสิบ กว่ายังเดินได้ โอ้โห
ไม่เอาไม่
ห้าปีไหวไหม
นี้เป็นร้อยแน่นอน
ครับไม่ไม่เอาไม่เอา
อยู่อีกห้าปีไหวไหม
ผมทุกวันนี้ภาวนาอยู่แล้วครับฟ้าลิงเป็นพ่อเป็นอะไรหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่หลวงตาก็ไงผมขออยู่อีกสักปีนึงสักสองปี
โอ้ปีเดียว
โอ้โ
แต่
สองปีทำไม
ห
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งให้พักผ่อน
ขอน้อยจัง
ชีวิตผมเป็นเซลล์มาหลายสิบปีนะครับ
ครับ
ก็มีมีความสุขก็มีความสุขมี
มีความ
ความสุขก็มี
เป็นเซลล์มากี่ปีทั้งหมดรวมแล้วหกสิบปีได้ไหม
หกสิบปีปีนี้เก้าสิบอายุสิบเอ็ดอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็เป็น
เป็นเซลล์ หกสิบกว่าปี
โอ
เซลล์แล้ว
้
ผมคิดคิดถึงอดีตนะครับผมเอ๊ะไว้แปลกจริงๆเว้ยสมัยก่อนในว่าสิบเจ็ดสิบแปดปีทำไมเป็นเซลแมนได้วะ
ครับ
สมัย ขอโทษครับ สมัยคนเรานะมันไม่เหมือนสมัยนี้
ใช่ใช่
คนเดียวนี้มันร้ายคนร้ายเยอะ
ใช่ใช่ใช่
นะ ผู้ร้ายก็เยอะ
ใช่ครับ
ผู้หลอกลวงอะไรก็เยอะ
ใช่ครับ ผ่านผ่านมาแบบโชคโชนมากๆเลยนะครับในประสบการณ์การเป็นเซลล์นะครับ เป็น หกสิบ กว่าปีนะครับ ของเจกก็ ก็ถือว่าเป็นแบ่งปันประสบการณ์ไปด้วยนะครับ ผมชอบทำคลิปแนวนี้นะครับ หลังๆมาผมพยายามทำอย่างนี้เยอะๆนะครับ
ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีนะป้าผม
ถ้ามีโอกาส เออ
หกสิบปี
มา ต้องมี หกสิบ ปีใช่ไหมพี่
หกสิบปี
เพราะเพราะว่า อยากสัมผัสอยากให้ทุกคนได้สัมผัสแบบที่ผมเห็นผมสัมผัสด้วย
สามสิบ เก้าสิบ กว่าหกสิบปี
ก็โอเคนะเจกวันนี้ ได้มีโอกาสเช่าพระหลวงปู่ทวดกับเจกเป็นหลวงปู่ทวดก็เป็นบอกตรงว่าเป็นหนึ่งในพระที่ผมเคารพมากๆแล้วก็ชอบมากๆนะครับก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็เช่าจากคนที่ทำบุญมาจากวัดตั้งแต่ณตอนนั้นนี่ก็ถือว่าชั่วโมงนี้เนี่ยหาได้น้อยมากๆแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ฟังประสบการณ์แบบเก่าๆเลยแบบโอ้โหหกสิบกว่าปีของเจกที่ทำการเป็นเซลล์มาเนี่ยก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ท่านใดที่ได้ฟังได้ประสบการณ์อะไรเนี่ย ถ้ามีอะไรแบบว่าเอ้ยได้รับความรู้อะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เจกรู้จักไหม
ไม่ไม่ได้ ไม่เตอร์ไม่รู้จักหรอก
<laughs> นะครับใน YouTube นะครับเจกไม่ได้แต่
รุ่นรุ่นนี้ไม่รู้จัก
รุ่นนี้รู้จักใช่ใช่ครับเจกนะครับ ก็ก็วันนี้ก็มีโอกาสเช่าเจกหนึ่งองค์นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนั่นเองนะครับ ก็
นี่
รู้สึกดี
ผมต้องผมต้องขอบคุณเสียนะอะไรที่
ขอบคุณมากนะครับเจก โอ้อย่าเรียกเสียเลย
นะ
<laughs> อย่าเรียกเสีย
เสียเสีย
รุ่นหลานรุ่นเบนซ์น่ะ
รุ่นรุ่นหลานแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รุ่นซุงเกีย
รู้แล้วรู้แล้วเขาเรียกว่าเสียเลย
รุ่นซุงอ่ะ รุ่นซุง
<laughs> นะครับนั้นเดี๋ยวกลับไปคลิปก่อนด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมจนจบนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ได้ฟังประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมคำบางน้ำและเจก นะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแล้วก็กด subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคำบางน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชา แบบของเก่า พวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทอง ชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับ ยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ ก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง Line ไอ ดี Line S I K แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคัง ปากน้ำก็ได้นะครับ มีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับ แล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ อาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมคำน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ